สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหานะคะ Line ของเรานะคะแอปพลิเคชัน Line ของเรานะคะไม่ตอบสนองนะคะไม่ว่าจะเป็นเด้งออกนะคะแล้วก็มีข้อความที่แจ้งขึ้นมาว่า Line ไม่ตอบสนองนะคะแล้วก็มีปัญหาต่างๆนานาที่เกี่ยวกับ Line นะคะก็คือใช้งานไม่ได้เหมือนปกตินะคะไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาเนาะ2565 นะคะก็คือล่าสุดเลยนะคะในกรณีที่พบแบบนี้นะคะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดภาพไม่ออกเนาะว่า Line ไม่ตอบสนองเนี่ยของ Android เป็นยังไงนะคะจะเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะที่ Line เขาไม่ตอบสนองนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะหยิบยกตัวอย่างแบบนี้นะคะเป็น Line ไม่ตอบสนองเนี่ยค่ะก็คือปิดแอปนะคะมีให้เราเลือกก็คือปิดแอปลงไปนะคะแล้วก็รออันที่3ก็คือส่งความคิดเห็นนะคะถ้าสมมติว่าเรากำลังคุยไลน์อยู่เนี่ยแล้วเรากดคำว่าปิดแอปนะคะที่เราคุยอยู่นะคะสายที่เราคุยอยู่ก็จะตัดไปหรือว่าหลุดไปทันทีนะคะแต่ว่ารอเนี่ยในกรณีที่เรากดว่ารอเขาก็รอจริงๆนะทุกคนแต่ว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะไลน์ก็คือหยุดการทำงานนะตรงนั้นเลยนะคะเราจะมีวิธีการแก้ยังไงนะคะแล้วก็จะต้องทำแบบไหนบ้างนะคะจะมีวิธีในการแก้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะจะมีวิธีการแก้ทั้งหมด2วิธีนะคะวิธีที่1ก็คือ3วิธี4ต้องบอกว่า3วิธีนะคะทุกคนเพราะว่ามันเกี่ยวกับข้อมูลของเรานี่แหละนะคะข้อมูลใน LINE ก็คือข้อมูลใน LINE เราเต็มนะคะมีข้อมูลที่เยอะนะคะซึ่งทำให้ LINE ของเราไม่ตอบสนองนะคะอันดับแรกเลยให้เราไปลบ cache นะคะลบ cache ในการตั้งค่านะคะเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าเนี่ยค่ะถ้าเป็นหัวเว่ย Oppo Vivo นะคะก็เข้ามาที่แอปเหมือนกันนะคะคลิกที่แอปจากนั้นให้ไปที่แอปอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะไปลบความจำนั่นเองเนาะทุกคนในที่เรารู้จักกันรู้กันดีก็คือในส่วนของการลบความจำนะคะของแอปเข้ามาที่แอป Line นะคะเราจะตอนแรกเราจะมาดูเวอร์ชัน Line เลยว่าเวอร์ชัน Line เราเป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือยังนะคะอาจจะอยู่ในช่วงการอัปเดตก็ได้ซึ่งทำให้ Line ของเราเนี่ยใช้งานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ใช้งานได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้งานไม่ต่อเนื่องอะเนาะใช้งานได้ไม่ดีไม่ดีนะคะไม่ดีเท่าที่ควรจากนั้นให้เราไปที่จัดเก็บข้อมูลค่ะจากนั้นเลยนะคะให้ล้างข้อมูลหรือล้างแคชนะคะแต่ว่าในส่วนตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลือกตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องยอมรับให้ได้นะว่า ข้อมูลในไลน์เราเนี่ยบางส่วนอาจจะหายไปไม่ว่าจะเป็นแชทการสนทนานะคะหรืออาจจะเป็นสติกเกอร์ไลน์ที่เราเคยซื้อมาก็ได้เขาก็อาจจะหายไปเนาะ แต่ว่าบางคนนะคะก็สามารถกู้คืนกลับมาได้นะสำหรับบางเครื่องนะคะที่สำรองข้อมูลไว้แล้วเขาก็ backup ข้อมูลไว้แล้วเขาก็กู้คืนให้มาให้หมดเลยแต่ว่าคนที่ทำได้ก็มีคนที่ทำไม่ได้ก็มีนะคะในส่วนตรงนี้ต้องยอมรับให้ได้นะถ้าเรากดคลิกลงไปตรงนี้ข้อมูลก็อาจจะหายไปเป็นแบบในบางส่วนนะคะอาจจะกลับคืนมาได้ไม่ 100% นะคะ ทีนี้ ขั้นตอนที่2ก็คือ ให้เรานะคะไปที่การตั้งค่าค่ะ
ไม่เป็นไร
จากนั้นให้ไปที่ Keep ค่ะทุกคนในส่วนตรงนี้เราจะรู้ว่า Keep เนี่ยเป็นที่ที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลใช่ไหมคะเก็บข้อมูล ใน Keep ซึ่งจะทำให้มันไม่หมดอายุเนาะที่เรารู้กันนะคะแต่ว่า Keep เนี่ยก็มีพื้นที่จำกัดเหมือนกันนะว่าเราจะต้องเก็บข้อมูลใน Keep เนี่ยได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็เราสามารถมาล้างข้อมูลตรงนี้ได้ด้วยนะมีสร้างทางลัดเกี่ยวกับ Keep นะคะพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ Keep นะคะเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วมีความจำเท่าไหร่แล้ว ความจำเราต้องใช้ไม่เกินเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะคะจะเป็นแบบนี้ ลบเฉพาะรายการที่อยู่พื้นที่จัดเก็บของ Keep โดยไม่รวมถึง Keep Memo นะคะ630.9 เมกะไบต์นะคะ slash 1 จิกะไบต์นะคะคุณใช้พื้นที่จัดเก็บนะคะของ Keep 62% Keep เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาให้ใช้ข้อมูลแค่1จิกเท่านั้นนะคะทุกคนถ้าข้อมูลเต็มเนี่ยเราก็ไม่สามารถบันทึกเอกสารใน Keep ได้เนาะ ทีนี้ Keep เนี่ยเขาเก็บอะไรบ้างเขาก็จะเก็บรูปวิดีโอข้อความลิงก์แล้วก็ไฟล์นะคะเราจะไปจัดการได้ยังไงถ้าสมมติว่าเราไม่เลือกที่จะลบข้อมูลทั้งหมดนะคะเราจะมีวิธีการลบข้อมูลยังไงนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดกลับมา เนาะกดกลับมาแล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะคะ แถบข้างล่างไอคอนข้างล่างนะ Keep ตรงนี้นะคะทีนี้เขาก็จะแสดงทั้งหมดเลยค่ะมีรูปมีวิดีโอมีลิงก์มีข้อความมีไฟล์ ให้เราเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะทำการลบอันไหน นะคะลบไฟล์ตัวไหน ซึ่งจะทำให้การใช้งานของ ไลน์ เราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเร่งความเร็วให้ ไลน์ ของเราได้มากยิ่งขึ้นเนาะทีนี้เราก็สามารถถ้าเราจะลบนะคะทุกคน เราก็ทำการคลิกค้างไว้แบบนี้ เลือกแบบนี้นะคะ คลิกค้างไว้แล้วก็เลือกคลิกค้างไว้แล้วก็เลือกแบบนี้ก็จะสามารถลบได้หลายๆในครั้งเดียวนะคะได้หลายๆไฟล์นะคะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้ด้วย เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนขออนุญาตลบนะคะ ลบไฟล์ตัวนี้นะคะในส่วนที่เราลบไปเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความจำให้กับไลน์คลิปของเราได้ด้วยนะคะช่วยให้ไลน์ของเรานะคะใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปนะคะว่าทำไมไลน์เราถึงไม่ตอบสนองเพราะว่าข้อมูลความจำของไลน์เราเนี่ยมันใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วก็คือมีข้อมูลที่เยอะมากๆเลยแล้วก็จะทำให้ระบบไลน์ของเรานะคะ error ได้นะคะถ้าเป็นไปได้นะทุกคนไล่ลบแชทก็ได้แชทที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะแชทที่เราเคยคุยกับเพื่อนก็ได้แล้วแชทไหนที่มีวิดีโอมีรูปภาพเยอะเราก็สามารถเคลียร์แชทนะคะก็คือค่อยๆลบออกไปก็จะทำให้มีความจำนะคะในแอปของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็การใช้งานของเราก็จะมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งานได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยค่ะการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน LINE นะคะในกรณีที่ LINE ไม่ตอบสนองนะคะสามารถดูคลิปของคุณครูน้ำฝนคลิปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะในการแก้ปัญหาได้นะคะถ้าใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราจะได้ช่วยกันนะคะหาแนวทางในการแก้ไขให้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ